สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาพี่น้องเฮาเข้ามาเก็บเห็ดฟางหรือว่าเห็ดเฟียงอีกเช่นเคยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ถืกแดดนะครับ ถืกแดด เพิ่งถืกแดดหว่างแลงนี่นะครับนะ มันก็จะเกิดนะครับ นะครับ มื้อเช้าผมมาเก็บไปแล้วนะครับ โลหนึ่ง ยามมื้อแลงก็มาเอาอีก เกือบถึงโลนะครับ นะครับ เห็ดเฟืองนี่เฮาบ่ต้องใส่เชื้อเพิ่นเลยนะครับ แค่มีเฟืองแล้วก็โดนฝนแล้วก็โดนแดดอีกแป๊บเดียวนะครับ เฮาก็สามารถมีเห็ดเฟืองกินตลอดนะครับ ครับพี่น้อง ดอกงามๆ เลยนะครับ นะครับ เห็ดเฟืองนะครับ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ บ่ได้ใส่เชื้อนะครับ บ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังเลยนะครับ มีแต่ถืกแดด ถืกฝนแล้วครับ เกิดเองตามธรรมชาติแล้ว เฮาก็รอเวลาถ้าเก็บอย่างเดียวเลยนะครับ ดอกงามๆ ครับ มันถืกแดดนี่ก็แป๊บเดียวนะพี่น้อง โอ้ย ถืกแดดก็แป๊บเดียวครับ รอเก็บกันยาวๆ เลยนะครับ นะครับ มีแต่ดอกงามๆ นะพี่น้อง นะครับ กำลังเป็นไข่ คันพวกนี้นะครับ ข้ามคืนไปก็คือแก่เบิดแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ต้องชื้นแน่ แดดแน่นะครับ มันจะค่อยให้ผลให้ดอกดีนะครับ ขาเฮาก็จะตัดลงนี่เลยนะครับ ตัดลงนี่เลย ก็จะเป็นเชื้อเกิดอยู่นี่อีกต่อไปนะครับ นะครับ เป็นไข่น้อยๆ ก็มีเด้อพี่น้อง ไข่น้อยๆ นี่คันจ่งไว้นี่ก็มื้อหนึ่งก็ส่ำกันเลยนะครับ กับดอกนี่นะ แต่ว่าคันเฮาได้ดึงขึ้นมาแล้ว คันหลุดจั่งซี้เฮาคือเอาเลยนะครับ นะครับ นั่นนะ ดอกใหญ่นี่แก่แล้วพี่น้อง มื้อเช้าบ่เห็นนะครับ ยามมื้อแลงมาก็แก่เลย นี่พี่น้อง แก่ มื้อเช้าบ่เห็น ลอดตาไป อันแก่นี่ครับ ใต้ดอกมันจะเป็นสีแดงนะครับ เฮาก็จะจ่งเป็นเชื้อนี่ นี่นะครับ คันดอกอ่อนมันใต้ดอกก็จะเป็นสีขาว นี่ครับ เห็ดฟางนะครับ เกิดเองตามธรรมชาติ บ่ได้ใส่เชื้อหยังเลยนะครับ แค่มีเห็ดฟางก็ได้กินแล้ว แค่มีฟาง มันก็ แค่มีฟางอัด มันก็ได้มีเห็ดฟางกินนะครับ คันเพิ่นเกิดเพิ่นมักจะแหง่กันเกิดแบบนี้นะครับ นะ มีแต่ดอกงามๆ เลยนะ มีแต่ดอกงามๆ อ่อนๆ เลยพี่น้องนะ นะครับ ข้างในก็จะมีอีกนะ เป็นดอกน้อยนะ มันบ่ได้เกิด มันจะเกิดซ้อนกันนะครับ ครับ งามๆ เลยครับพี่น้อง สวยๆ กันเลยทีเดียวนะครับ ยังทันได้เบิดอีกนะครับ ดอกนี้เป็นเชื้อนะครับ แก่แล้วเป็นเชื้อ วางไว้ ถมไว้เป็นเชื้อต่อไป ผมเก็บไปจั่งซี้ ยามมื้อแลงยามมื้อเช้า ผมขึ้นมาเบิ่งก็เต็มคือเก่าเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เฮาส่องเบิ่งนี่บ่เห็นหรอกครับ ถ้ามาเบิ่งยามมื้อเช้าบัดนี้ จักมาแต่ไสบัดนี้ นี่นะครับ เอา เนี่ย เห็ดเฟืองที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ พาพี่น้องเขามาเก็บเห็ดเฟืองนะครับ เอา ท้ายนี้นะครับ บ่มีหยังหลายก็ขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ผมแหน่ก็แล้วกันเด้อครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวีดัสและสวัสดีครับ